Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.
เชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อจัดกุนปุย มันจะเกินปุยมุย โอ้โห สวยงามนะคะทุกคน ห้าพันหกร้อยแปดสิบ กันเลยไอโยโย่ ตึบ สวัสดีไอโยโย วันนี้ก็อยู่กันกับและคูณใส่แว่นนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่น Mahjong Ways ภาคสองให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ
可以看到你的牌吗？
อ่ะ มาเลยค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตเริ่มที่หมุนละห้าสิบกันไปเลยนะ ห้าสิบตำลึงกันไปทุนวันนี้ก็
我的花都谢了。
หนึ่งพัน ตำลึงนะคะ จัดกันปุย จัดกันปุย สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็กราบแทบเท้ากันเลยนะคะ เข้ามาร่วมสนุกทำกิจกรรมกับ แรคคูนก่อนได้เลยนะ กดลิงก์ ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ทักหาแอดมินทางไลน์แอดได้เลย สำหรับใครนะคะที่
好歹让我吃一个嘛。
อยากได้เครดิตฟรีนะ เพียงแชร์นะคะ อ่า นี่เลยแชร์เลยนะ คลิปของ แรคคูนนะคะ ไปลงกลุ่มใดก็ได้แล้วแคปหลักฐานการแชร์ส่งให้แอดมินได้เลยนะจ๊ะ รับไปเลยค่ะ เครดิตฟรี โอ้โห
二条
ง่ายๆ สบุยสบุยกันไป โอ้โห ยังโอ้โหไม่เลิกนะ หนูก็บอกเลยว่า โอ้ย ไม่กอด อะไรจะแตกดีขนาดนี้ แตกนอกแตกในแตกอะไรก็โอ้โห ปัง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 
二条
เป๊ะปังกันอีกแล้วจ้า ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ จัดกุนปุย มันจะเกินปุยมุย โอ้โห สวยงามนะคะทุกคน ห้าพันหกร้อยแปดสิบ กันเลย ไอโยโย่ super mega ไป ห้าพันหกร้อยแปดสิบ ตำลึง โอ้โห จัดกันไปแล้วครึ่งหมื่นจ้า เพิ่ม bet ไปเลย เพิ่ม bet ไปเลย กำลังมากำลังแตก มีหรือที่จะรอช้า อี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  หมุนกันไปค่ะ หนึ่งร้อย ตำลึงกันไป นี่ ฟาดไปวันนี้เราทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะ รับกันไปแล้วค่ะ หกพัน กว่าบาท อุ้ย พูดไม่ได้ หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวช่องก็บินอีกเนี่ย อืม โอ้โห วายมาเยอะมากนะทุกคน ใครอยากได้แบบหนูนะ รีบกดเลยค่ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ค่ะ กดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ กดก่อนรวยก่อนนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ตำลึงกันไปอีกแล้ว โอ้ my god ให้มันดี ให้มันดี ให้มันได้แบบนี้สิ เออ เป๊ะปัง เป๊ะปัง อ่ะ รีบกดกันได้เลย สำหรับวันนี้ไปก่อน ถอนตั้งก่อน บ๊ายบายจ้า
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.